ช้างค่ะ
อืมบ้านเล็กๆครับแต่ผู้ใหญ่นี่ใจใหญ่มาก ไปซื้อไปซื้อต้นกกที่สุรินทร์ครับ
ใช่ค่ะ อ๋อ <laughs> ที่ที่ไปสุรินทร์ใช่ไหมคะแล้วกลับมาได้ต้นกก
กลับมาได้ต้นกกประมาณห้าต้นครับ
อ๋อค่ะ
<laughs> ได้มารถหนึ่ง
แล้วมาต้นหนึ่งนะคะ
มารถหนึ่ง แต่ว่าไปตั้งแต่หกโมงเย็นจนถึงตีห้า
ก็ กลับมาอีกทีหนึ่ง
ตีห้า
ตีห้านะคะหันหน้าไปทางท่านประธานในพิธีนะคะ
หันหน้าไปทางท่านประธานครับหันหน้าไปทางท่านประธาน
ค่ะท่านสรายุทธลิมาภิรักษ์นะคะท่านให้เกียรตินะคะมาเป็น
อ่าทำความเคารพประธานครับอ่า
ค่ะประธานในพิธีในวันนี้ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วซาวพร้อมแล้วนะคะขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ
อ่า
สำบายดี พี่น้องเอ๋ยไผว่าเมืองลาวเศร้าแล้วแต่ไผสิว่า มันสิโป้บาดหลาบักแตงสร้างหน่วยปลายดอกนะ พี่น้องเอ๋ย โอ้น้อไผว่าเมืองเดละแม่นลาวเศร้าพี่น้องเฮาเดละอย่าไปเสือผาทะลวงหุงเมืองจังเบาสิปันเศร้าเด้อแม่นจังใด แม่นบ่แม่นบ่ นี่เด้อมองทางใดก็ยังใจยังเหลี่ยมเทียมทันบ้านน้องเมืองพี่เทคโนโลยีเด้อละแม่นลุดนาเขื่อนไฟฟ้าสว่างสวัย วิไลงามตา นี่เด้อยังอุดมสมบูรณ์สู่มอง คู่ของห้วยน้องน้ำทาธรรมชาติผู้พาป่าไม้งามหายเบิ่งสะอ่อนอ่อนซ้อนแท้เด โอ้น้องงามแท้เด้ละประเพณีบ้านยิ้มหวานเว้านัวหัวมวนมีแขกไปไทยมาแลกส่วนหวานลำสำบายดี นี่คือเมืองลาว โอ้หลวงพระบางนั้นยังมีมนต์ดลใจเวียงจันทน์บ่ลีคำใจยังพาใจนี่ให้ไหลลง บ่อแก้วเสียงควางสารวันนั้นยังมั่นคงอุดมใจทุ่งให้งามโลกแม่น้ำโขงยังคงไหวไหล คำม่วนสำเนืองามเหลือไสยาบุรีสวรรค์นะเขตนั้นมีของดีๆพาให้ชื่นใจ แขวงอันตะปือหัวพันเสกองเมืองไงจำปาสักปากเสแดนใต้ช่างงามหลายเป็นตาหน้าเบิง แดนพงสาลีหลวงน้ำท่าป่าเหนือนั่นหนอ งามแห่งปานปันปานลอผู้สาวนอเบิงไทยเบิงเซิง โอ้ทินแดนลาวจังแม่นงามเป็นตาหน้าเบิงปานเวียงวังสวรรค์สันเทิงเบิ่งมองไปพาให้สุขสันต์ สวรรค์เมืองลาว โอ้หลวงพระบางนั้นยังมีมนต์ดลใจเวียงจันทน์บ่ลีคำใจยังพาใจนี่ให้ไหลลง บ่อแก้วเสียงควางสารวันนั้นยังมั่นคงอุดมใจทุ่งให้งามโลกแม่น้ำโขงยังคงไหลไหล คำม่วนสำเนืองามเหลือไสยาบุรีสวรรค์นะเขตนั้นมีของดีๆพาให้ชื่นใจ แขวงอันตะปือหัวพันเสกองเมืองไงจำปาสักปากเสแดนใต้ช่างงามหลายเป็นตาหน้าเบิง แดนพงสาลีหลวงน้ำท่าป่าเหนือนั่นหนอ งามแห่งปานปันปานลอผู้สาวนอเบิงไทยเบิงเซิง โอ้ทินแดนลาวจังแม่นงามเป็นตาหน้าเบิงปานเวียงวังสวรรค์สั้นเทิงเบิ่งมองไปพาให้สุขสันต์ สวรรค์เมืองลาว
สวดสวดครับพี่น้องอีกเทือหนึ่ง ด
บ้านหนองลูกช้างนะคะ
สมกับที่ผู้ใหญ่ท่านทุ่มเทจริง ๆ ครับ
ค่ะ
น้องลูกช้างนี่ผู้ใหญ่บุญล้อมหรือเปล่า
ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เนาะเห็นเห็นไปด้วยกันบ่อย
ไปด้วยกันบ่อยใช่ไหมคะ
<laughs> ไปด้วยกันบ่อย ท่านผู้ใหญ่แสนโฮมนะครับท่านผู้ใหญ่แสนโฮม
ค่ะ ท่านผู้ไปสุรินทร์บ่อยนะคะ
ไปสุรินทร์บ่อยไปกับผู้ใหญ่บุญล้อม
ค่ะ
หมู่สี่กับหมู่แปดอยู่ใกล้กัน
ค่ะ
ต่อจากหมู่แปดก็จะเป็นหมู่
บ้านห้วยลึกค่ะ
หมู่สี่แล้วก็หมู่
โมโมซีบ้านห้วยลึกเสร็จแล้วก็จะเป็นบ้านกุดน้ำขุนเตรียมตัวได้เลย
กุดน้ำคุณเตรียมตัวไว้ครับ
ค่ะ